ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคย เราก็ได้เดินทางกันมาถึง อี พี ที่ สิบสอง กันแล้ว ก็ อี พี นี้เรามีภารกิจนั่นก็คือการปราบบอสมังกรนั่นเอง ก็มาดูกันว่า อี พี นี้เราจะพิชิตได้หรือไม่เนาะก็จะตายกันกี่รอบมาดูกันเลย ก็เนื่องจากว่า อี พี ที่แล้วเราได้ออกตามล่าหา Stronghold หรือประตู The End กันแล้วก็เจอเป็นที่เรียบร้อย อี พี นี้เราเลยจะมาพิชิตกันให้ได้จ้า แต่แต่แต่ก่อนเราจะไปนั้นเราต้องอัปเกรดตัวเองให้แข็งแกร่งก่อนนะ เพราะว่าเนื่องจากเรานั้นไม่ได้ไปลงหรือว่าไม่ได้ไปปราบมังกรมานานแสนนานเลยทุกคนเราก็ขอแบบเออเตรียมตัวให้พร้อมไหนๆเราก็มีเออวัสดุวัตถุดิบอะไรเยอะแยะมากมายไก่กอง เราก็เลยแบบขออัปเกรดตัวเองนิดหนึ่งแล้วก็ฟาร์มเวลอยู่นานเลยทุกคนอ่ะมาก่อนแรกเลยทุกคนการจะทำชุด Nether นั้นเราต้องมี Nether อัปเกรดนั่นเองเนาะก็เมื่อเราได้มาชิ้นหนึ่งเราสามารถเอามาประกอบปีได้เรื่อยๆนะต้องใช้เพชรค่อนข้างเยอะแต่ก็ถือว่าดีนะทุกคนเพราะว่าแนะนำเลยว่าให้เก็บไว้ชิ้นหนึ่งนะไม่งั้นเราต้องไปหาใหม่อีกน้อยลำบากกว่าเดิมสามารถหาได้ที่ปราสาทหมูนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขอเคลียร์ชุดเพชรทั้งหมดแล้วก็ craft ใหม่เลยกันนะก็ไหนๆเราจะแข่งแกร่งแล้วก็ต้องลงทุนนิดหนึ่งทุกคนก็บอกเลยว่าใช้แร่ Nether ค่อนข้างเยอะมากคือไปขูดแต่ขี้เกียจหาแต่ตอนหมดหมดไวเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการอัปเกรดกันเลยจ้าก็จะใช้ชุดเพชรอันหนึ่งแล้วก็ Nether อัปเกรดหนึ่งอันแล้วก็แร่แร่อะไรว่าแร่แร่แร่ Nether หนึ่งอันเนาะแล้วก็จะได้ชุด Nether มาหนึ่งชิ้นจ้าแล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบเซตของเราไหนลองดูสิถ้าเป็นเอนั้นแบบมี enchant อุ้ยดูสิคน enchant ไม่หายด้วยอุ้ยคือเลิศอะอุ้ยแบบนี้ก็บอกเลยว่าทำอาวุธแข็งแกร่งได้ไม่ต้องกลัวแบบพวกเอฟเฟกต์อะไรหายโอเคเดี๋ยวเราจะมาไอ้นั่นอัปเกรดชุดเกราะกันก็จะได้แบบมาใส่ enchant จากหนังสือจ้าก็บอกเลยว่าค่อนข้างฟินเวอร์นะก็เลย enchant ดีๆอีกหลายอะไรที่เราแบบ enchant ไว้ทุกคนก็มาอัปเกรดอาวุธอัปเกรดอะไรของเราให้พร้อมนะและอันนี้ทุกคนส่วนอันอื่นนะก็จะเป็นแผ่นศิลาที่แบบเอาไว้อัปเกรดลวดลายชุดเกราะนะจะอยู่ตามแต่ละสถานที่ต่างๆนะก็บอกเลยทุกคนคือสวยมากเราเอาผลึกหินม่วงๆมาใส่นะเพราะเราชอบสีชมพูสีสว่างแบบตอแหลตอแหลทุกคนคุณดูสิตอนแรกคิดว่าจะต้องใส่ชุดเท่ๆอย่างเดียวแล้วแต่ก็แบบพอใส่นี่ไปดูแบบ feel แบบเป็นแม่มดขึ้นมาเลยพร้อมๆจะปล่อยเลเซอร์ได้ตลอดเวลาก็มีแรงไปปราบมังกรอีกแล้วจ้าก็ระหว่างนี้เคลียร์ของเตรียมของทุกคนก่อนที่เราจะไปบวกศึกครั้งยิ่งใหญ่กับการปราบมังกรนั่นเองโอเคเมื่อเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะก็ถึงเวลาที่เราจะออกไปตะลุยจ้าแต่ระหว่างนั้นทุกคนอย่าลืมคาบขวดน้ำไปด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวมังกรจะมีการพ่นเสลดออกมาด้วยต้องเอาไปตักเสลดมังกรไม่รู้นะมันเอาไว้ทำอะไรเห็นคนใช้ตักกันก็เลยเอาไปตักเพราะว่าเราแบบขี้เกียจตีกับมังกรรอบที่สองแล้วเนาะเพราะว่าเรารักสงบและนี่ก็ได้อัปเกรดด้วยการติดป้ายจ้ะเพราะว่าเวลาเดินมาไปไหนเราจะได้แบบไม่ต้องงนซับซ้อนนะเพื่อความสะดวกสบายต่อการเดินทางของเรา
ก่อน
นี่เลยตรงนี้ก็จะเป็นแบบมีป่าไผ่มี The End ปราสาทหมูแล้วก็ป่าฟ้าเนาะเพื่อให้ง่ายต่อการเดินทางจ้าโอเค แล้วเราก็ come on let's go กันเลย ตรงนี้เราก็ทำป้ายแยกไว้ด้วยเราก็ทำให้มัน safe safe แล้วตรงนี้ปลากระโฮคือเกิดเยอะมากเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตุยก่อนละกัน คือไม่ใช่คือเดี๋ยวเราจะตุยก่อนไม่ถึงเนาะอ่ะนี่เราก็เดินทางกันไปตรงนี้ก็ทำแบบที่กงที่กั้นอะไรด้วยเพราะแบบจะได้วิ่งได้อย่างรวดเร็วนะก็ชอบชุดเกราะตัวเองมากอ่ะตอนนี้เราก็ถึงเส้นทางจะไป The End กันแล้วนะทุกคนเนาะก็จะเป็นป่าฟ้าที่เราไปฟาร์ม Enderman แล้วก็บอกเลยว่าอยู่ใกล้ๆแถวนี้เลยทุกคนก็คือค่อนข้างจะดีมากๆเลยไม่ต้องวิ่งไปไกลอะไรมาก ตรงนี้ก็บอกเลยทุกคนคือมันเลิศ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 มากเนาะในเมื่อมันมีทางวาร์ปให้ใช้สะดวกก็ใช้เนาะขี้เกียจจะไปวิ่งตามโลกปกติไม่งั้นมันจะไกลมากเกินไป นี่และเราก็มาถึงแล้วโอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราก็วาร์ปเข้าไปเลยจ้า ก็ตอนนี้ก็มาถึงนัสตองโฮหรือประตู The End กันแล้วก็เดี๋ยวจะรีบรุนรีบไปทุกคนก็บอกตื่นเต้นอ่ะคือตื่นเต้นมากเลยไม่ได้ไปนานก็ไม่รู้ว่าข้างในนั้นมันจะโหดและมันดุเดือดขนาดไหนอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาทุกคนก็อวยพรให้เรานั้นพิชิตมังกรได้อย่างราบรื่นไม่มีปัญหาก็มาดูกันว่ารอบนี้เราจะตายไปทั้งหมดกี่รอบทุกคนตื่นเต้นตื่นเต้นนะทุกคนและเราก็มาวางดวงตาสุดท้ายเปิดประตูมิติสู่แสงแห่งสวรรค์ <laughs> End City นั่นเองนะคุยก็เรียกเสียงสาวอันเพรึกกับเสียงที่คุ้นเคยไม่ได้ฟังนานและนั่นดูสิมังกรหุย feel แบบจักรวาลเวอร์อะในจิสิคนโบราณที่สืบค้นกันไว้ก็มาดูกันว่าข้างในที่คนสืบค้นมันจะมีอะไรอยู่เป็นบ้าง วายทุกคนในที่สุดเราก็มาอย่างณเมืองที่คนโบราณโบราณนั้นบันทึกกันไว้นั่นก็คือ End City นั่นเองก็ยังไม่ถึง End City ทุกคนก็จะเป็นจุดที่พักพิงของมังกรแล้วจะเป็นจุดที่มังกรนั้นไว้ฟักไข่ <laughs> พูดไปเรื่อยทุกคนก็ทนทนฝ่ายจะแบบอย่าให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเนาะเออตื่นเต้นเพื่อแบบนานๆมาทีอะไรแบบนี้ก็บอสตัวนี้ก็จะเป็นบอสตัวแรกที่เราจะมาพิชิตกันในซีรีส์นี้นะมังกรนั่นเองแต่ก่อนอื่นเลยทุกคนนั่นก็คือแท่งรีเลือดอุ้ยอุ้ย Ender Dragon มาแล้วอุ้ยทุกคนนั่นไงนั่นไงมังกรมังกรก็ก่อนอื่นทุกคนเราต้องทำที่รีเลือดก่อนนะแต่ก่อนอื่นก็ต้องอุ้ยอุ้ยยิงมังกรโดนเฉยก็บอกเลยทุกคนก็ต้องระวังอีพวก Enderman ด้วยนะก็สิ่งที่น่ารำคาญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ Enderman นี่แหละอะระหว่างนี้ก็ต้องยิงยิงถ่ายถ่ายไปทุกคนแล้วก็จะมีตัวที่มันห้อมไอ้นั่นด้วยอุ้ยอุ้ยนั่นไง Ender Dragon ไม่ได้เจอกันนาน say hi สวัสดีจ้าอุ้ยอุ้ยนี่มันขาด slate มาแล้วทุกคนในระหว่างนี้ให้เรารีบตักนะเพราะว่าไอ้นี่มันเอาไว้ทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวต้องไปหาอีกทีแล้วกันก็มันขาด slate มาแล้วก็ต้องรีบตัก <laughs> โอเคระหว่างนี้ทุกคนเราก็มาเช็คยิงอ่ะเอ้ยอันนี้ยิงไปยังอ่ะระหว่างนี้ทุกคนเราก็จะขึ้นไปทุบนะก็ระหว่างคือโดน Enderman ขัดหูขัดตาทุกคนต้องรีบตรงรีบต่อไปจ้าก็เพื่อที่จะไปทุบกรงนะเพราะบางอันมันก็มีกรงคุมอยู่เราก็ต้องต้องจำเป็นแบบต่อบล็อกขึ้นไปทุบนะโอ๊ยเสียเวลาเวอร์อ่ะก็ต้องเอาไปอืมนี่เลยอันนี้ก็เป็นหัวใจมังกรเนาะก็จะเป็นเอาไว้ที่รีอืมเฮ้อสู้ฉันไม่ได้สิก็บอกเลยทุกคนก็ต้องยิงเคลียร์อันต่อไปเนาะก็ถือว่ายากเพราะว่าบางทีก็ตกมาตายทุกคนก็ยังดีที่เราอุ้ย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 อะไรอะอะไรอะอุ้ยอุ้ยมันขาด slate ไว้ข้างบน เสลดมันมี damage โอ้โหมันปล่อยก้อนอะไรมาไม่ด้วยอ่ะไม่เป็นไรเราก็ต้องวิ่งย้ายไปณจุดอื่นนะเห็นไหมมันจะหัวใจมังกรคือมันจะช่วยแบบรีเลือดให้มันตลอดเวลาไม่ว่าไม่งั้นเราแบบตีไปกี่รอบกี่รอบตายระหว่างนี้คือมันปล่อยเสลดมังกรไม่หยุดเลยทุกคนทำไงดีน้อยและอีกอย่างเลยทุกคนคือลืมพูดคือเมื่อกี้คือมังกรมันคำรามเสียงดังมากเลยไม่ได้สงสัยเดี๋ยวก็ต้องแบบต้องไปปรับคลิปให้มันเสียงเบาแล้วคือระหว่างเล่นคือมันไม่ได้เสียงเลยอะ
น้อยเวอร์
<laughs> เสียงมันเบามากน้อยเวอร์เราลดเสียงไว้อะระหว่างนี้ทุกคนเราจะเป็นต้องรีบคมและรีบเคลียร์หัวใจมังกรเนาะคือไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตีมังกรไม่เข้าเลยคือมันยิงไม่ได้ต้องวิ่งไปตีอย่างเดียวเนาะแต่ตีไปเลือดมันก็รีเราจะเป็นจะต้องตีอีลูกแก้วหัวใจมังกรเนี่ยให้หมดสักทีอุ้ยอันนี้ยิงไม่ถึงอันนี้ยิงไม่ถึงเราต้องรีบต่อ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 เร็วเร็วเร็วเราต้องรีบต่อไม่งั้นเดี๋ยวมังกรมาขอร้องอย่ามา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 เอาอย่ามานะอุ้ยมาแล้วมาแล้วอ้าว อีมังกรเลวอุ้ย Enderman รำคาญอ่ะทุกคนรำคาญ Enderman มากเลยมั่นเหรอครับคือตัวเองไม่ได้หน้าตาดีเลยคือคิดว่ามันมองอยากมองเหรอคะ Enderman มโนเก่งมากอีพวกนี้ โอเคโอเคเราก็มาทุบหัวใจอันนี้ก่อนนิดนึงทุกคนคือทำไมชิลมากเลยทุกคนรู้สึกแบบการตี Ender Dragon มันง่ายมันง่ายกว่าการไปทัวร์ปราสาทหมู่กับปราสาทนรกอีกนะ <laughs> คือมัน easy เกินอ่ะทุกคนตอนแรกคิดว่ามันจะยากมันจะแบบเออน่ารำคาญแต่อุ้ยแต่มันก็น่ารำคาญตัว Enderman แหละแต่แบบอาจจะที่แบบเราแบบเออมีอุปกรณ์พร้อมอะไรพร้อมนะถ้าแบบอุปกรณ์ธรรมดาอาจจะตายเยอะพอสมควรอ่ะตอนนี้ทุกคนเราก็มาดูรอบๆนะว่าเรานั้นยังขาดเหลืออะไรบ้างบางอันก็แบบอาจจะมองไม่เห็นเนาะก็ต้องระวังพอสมควรเพราะที่จริงน่ะไอ้นั่นเพราะที่จริงน่ะคือมังกรมันสามารถผลักเรากระเด็นออกนอกลู่นอกทางไปได้แต่อันนี้คือไม่รู้ว่าเรามันมีอะไรกั้นอยู่มันเลยไม่ยอมบินชนเราไกลหรือว่าชุดนี้เธอไม่น่าเกี่ยวเนาะเออมันก็น่าจะแบบอะไรหรือว่าเขาปรับมาใหม่ก็น่าจะถือว่าโชคดีในการอุ้ยอุ้ยมันปล่อยเสลดออกมาแล้วแล้วโหตอนแรกคิดว่าจะทำตัวนี้เป็นหอคอยสักหน่อยรำคาญอิสเลตนี่อะเราก็ต้องละทิ้งหอคอยอันนี้ไปนะเพื่อไปต่อสู้กับมันด้านล่างกันพอสมควรเออพอเห็นมังกรทีไรทุกคนรู้สึกแบบเหมือน
มันก็
House of Dragon เวอร์คือยิงอะ feel แบบเป็นพลเมืองมาไล่ยิงฆ่ามังกรมาปราบมังกรอยากให้ขี่มังกรได้ทุกคนอยากให้เลี้ยงได้นะแบบแต่ปกติคือถ้ามันพ่นไฟนี่คือเหมือน House of Dragon เลยนะแต่นี่มันพ่นเสลดแทน <laughs> อุ้ยเสลดมันแรงมากทุกคนคือจะตายเพราะเสลดมังกรตลอดเลยนอยเวอร์อะตอนนี้ก็เดี๋ยวตอนนี้เราน่าจะเคลียร์หัวใจอุ้ยอีอี Enderman น้อยมากอะทุกคนตอนนี้ก็คือเราจะมาเคลียร์หัวใจชิ้นสุดท้ายเนาะก็บอกเลยว่ากว่าจะขึ้นมาได้นั่นนี่เลยค่ะสุดท้ายไปไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าตกอย่าตกอืมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเราก็ตีหัวใจมังกรทีนี้แหละแกก็จะไม่ได้ดีแล้ว <laughs> House of Dragon ฉันเนี่ยแหละจะเป็นราชินีแห่งมังกรฉันฉันคือตระกูลทาร์แกเรียนที่แท้จริง <laughs> มโนอะตอนนี้ทุกคนเราก็จะตีมันรัวๆเนื่องจากว่าตอนนี้คือเป็นตอนที่แบบ damage มันหายมากไปเอ้ยบอกว่ามันไม่อืดเอาง่ายคือมันไม่อืดเราก็ตีตีจ้าทุกคนก็ตอนนี้คือมันใกล้จะตายแล้วเนาะ <laughs> ไม่มีเลือดให้ดีแล้วสิมาสิรอบนี้แกตายแน่อืมยิงไม่โดนเลยทุกคน <laughs> มาค่ะมาค่ะรอบนี้ตายแน่ตายแน่ตายแน่ตายตายตายทุกคนน่าจะพิชิตมังกรได้หรือไม่ตาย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  บอสตัวแรกของเราในที่สุดก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยปัง Mission complete จ้าทุกคน ในที่สุดซีรีส์นี้เราก็สามารถพิชิตมังกรได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูสิ นั่นไงไข่มังกรเลิฟวีน่าเลี้ยงไข่มังกรได้หน่อยเวอร์อ่ะเมื่อเราปราบมังกรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ในที่สุดเมืองที่คนโบราณโบราณวิจัยกันมานานพอสมควรนั่นก็คือ End City นั่นเองก็เดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันซิว่าก่อนอื่นเลยทุกคนอีนี่มันตื้อไม่เลิกเลยเป็นอะไรอะฮะกลัวฉันหายเหรอจิฉันกลับมาเดี๋ยวฉันกลับมาทำฟาร์มพวกแกเนาะไม่ต้องกลัวฉันหายเนาะก็เมืองนี้ทุกคนเขาเรียกว่าเมือง End City ป้าจำไม่ได้แล้วแต่เป็นเมืองที่แบบคนโบราณใน Minecraft เนี่ยคือศึกษากันไว้ว่ามันอยู่ที่นั่นที่ใดแต่ที่จริงแล้วมันต้องปราบมังกรเนื่องจากว่าคนสมัยก่อนไม่สามารถปราบมังกรได้เนาะก็สมัยนี้คือตายง่ายเวอร์ <laughs> นี่เลยทุกคนเกิดมาก็เจอเลยอะแรงมาก คือดวงนี้รู้สึกว่าดวงหมดไปกับเกมหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยคือใช้ชีวิตจริงคือใช้ชีวิตลำบากมากแต่ก็คือในเกมดวงดีเวอร์หน่อยนะทำไมชีวิตจริงไม่ดวงดีอะไรแบบนี้อ่ะตอนนี้ก็มีคนมาต้อนรับกันแล้วเดี๋ยวเราจะขอไปสำรวจกันเลยจ้าก็บอกเลยว่าทุกคนที่เรามาอันเนี้ยคือที่เราแบบเราอยากได้ก็คือไอ้เจ้าน้องนี่เลยทุกคนเป็นน้องชูก้านั่นเองเนาะเนื่องจากว่าเราอยากได้บล็อก sugar block มากเลยทุกคนเพราะเป็นบล็อกที่แบบเป็นหีบเหมือนหีบเดินทาง feel แบบเหมือนกระเป๋าอะทุกคนกระเป๋าเดินทางเนี่ยมันสามารถจะแบบเป็นกระเป๋าอยู่กับเราไปได้ทุกที่เก็บของได้อะไรได้ถือว่าเลิศพอสมควรนั่นเองก็ถ้าให้บอกว่าชอบบล็อกอะไรมากที่สุดใน Minecraft เราก็คงต้องตอบว่าชอบ sugar block นั่นเองเนาะก็คือเป็นค่ะชอบบล็อกนี้แต่แบบคือไม่ค่อยได้มาแล้วก็งงกับตัวเองเพราะว่าขี้เกียจตีขี้เกียจสู้กับมังกรแต่ก็ไม่คิดว่าการจะสู้กับมังกรมันจะง่ายเพียงเช่นนี้นะอ่ะระหว่างนี้ทุกคนเราก็จะคาบคาบเอ้ยเราจะเคลียร์แบบเก็บของเก็บอะไรเราก็จะตะลุยไปสู่เรือลำนั้นแล้วก็เรือลำนั้นเดี๋ยวจะมีปีกอยู่ด้วยแต่คืองงปลาไม่แม่นเลยน้อยมากอ่ะขออีกรอบหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามไป ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเลือก <laughs> อ่ะเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบเอาใหม่อีกรอบอ่ะหนึ่งสองสามไปเย้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วก็ขึ้นเรือมาแบบนาตาชาโรมานอฟเลยนะคะรอบนี้อ่ะก่อนอื่นต้องก็ตี sugar block ก่อนนะอืมตีอืมก็บอกเลยว่าคือชอบบล็อกนี้มากคือจะได้หีบส่วนตัวแล้วทุกคนก็เรียกว่าเป็นกระเป๋าเป้เดินทางนั่นเองก็บอกเลยว่าเหมาะกับคนสายสร้างสายผจญภัยมากบล็อกนี้อ่ะเมื่อเราตอนนี้เราก็ตรวจดูรอบๆว่ามี sugar block อีกไหมคืออยากได้กระดองมัน อยากได้กระดองมันระหว่างนี้ก็โอเคเดี๋ยวเราจะไปเอาของกันเนาะก็ของอยู่ในเรือเลยทุกคนอุ้ยจากเราเข้ามารอบแรกก็เจอยาจากเป็นยาอะไรนะยาฮิวเลือดเอออ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูซิว่ามีอะไรวินั่นไงปีกทุกคน ในที่สุดเราก็จะได้บินเวหากันแล้วจะได้ปีกสู่อิสรภาพกันจ้านี่เลยนะเราก็มาดูของกันก่อนสิอ่ะมีอะไรบ้างอุ้ยมีอะไรทำไมแย่จังเลยอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยเมนอุ้ย mending ด้วยเราแต่สิ่งสำคัญที่เราจะมาเอาก็คือปีกจ้าเอาปีกไปทำไมหรอบินไปหาพวก <laughs> นั่นเองเนาะอ่ะตั้งแต่นี้ทุกคนเราก็จะมาเคลียร์ของเคลียร์อะไรกันนิดหนึ่งนะแล้วก็จะมา craft sugar block นั่นเองนะก็ใช้กระดอง sugar กับกล่องหีบไม้ธรรมดาแล้วก็จะได้กล่องเคลื่อนที่นั่นเองทุกคนคือเลิศมากและเมื่อเราได้ sugar block มาแล้วเราก็สามารถเก็บของได้นะก็จะได้หมดปัญหากับเรื่องของเต็มตัวถือว่าสามารถเป็นบล็อกที่สามารถพกพาไปที่ไหนก็ได้และระหว่างนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ปีกกันจ้าแต่ทำไมปีกเรามันเป็นสีทองแบบเนี้ยคือมันเป็นอะไรคือมันเป็นเพราะ texture pack หรอหรือว่าอะไรอะหรือว่ามันเป็นแบบนี้แล้ว อ่ะช่างเหอะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาทำการร่องเวหากันจ้าก็เดี๋ยวเราขอตรวจดูรอบๆก่อนนิดหนึ่งว่ามีอะไรเหลือไหมไม่มีแล้วมั้งอ่ะงั้นเราไปเล่นปีกกันเถอะอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นไม่ได้ใช้ปีกมานานพอสมควรเลยคือแบบ <laughs> ด้วยความแบบรักสงบนะอ่ะรอบนี้เดี๋ยวเราจะมาบินสู่เวหากันจ้าไปเลยบินอุ้ยโอเคเดี๋ยวจะบินไปอีกฝั่งหนึ่งสิดูซิมีอุ้ยอุ้ยมีมีโอ้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะถึงไหมถึงไหมถึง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 ด้วยขนาดตัวในเกมยังกลัวเลย <laughs> อุ้ยถึงถึงเออลงได้สวยงามจ้าก็โอเคเดี๋ยวจะไปหาพื้นที่สถานที่ต่อไปนะว่าเรานั้นจะเจออีกหรือไม่และเราก็เจอทุกคนดูสิแต่รอบนี้คือไม่มีเรือนะก็ได้ถือว่าเป็นการฟาร์ม sugar เล่นๆแล้วกัน อุ้ยทุกคนแล้วบอกเลยว่าเจอของดีมากแล้วเจอกล่อง Ender Pearl ด้วยแต่ไม่รู้ว่าสามารถทุบกลับได้หรือเปล่าเนาะแต่คือทุกคนดูดิมี mending ด้วยแรงมากระหว่างนี้คือเจอมหัตภัย sugar block เวอร์อึกตีตีตีถือว่าทุกคนก็ไม่ถือว่ามันไม่มีปีกอีกนะแต่มันแลกกับการที่เราเนี่ยได้เจอของคุ้มค่าเวอร์ก็ถือว่าเราต้องหาเรือนะถึงมันจะมีปีกอีกโอเคระหว่างนี้ทุกคนเราจะขอฟาร์มไปยาวๆก่อนแล้วกันนะเพราะมันมี sugar block ก็ดูของอุ้ยอุ้ยอุ้ย mending อีกแล้วแรงมากอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะขอบินเล่นอีกสักรอบสุดท้ายแล้วอุ้ยอุ้ยลืมใส่ปีกอ้ายแรงมาก ลืมใส่ปีกอีเลีย โอเคนะเมื่อเราได้ของอะไรมาเยอะแยะมากมายเราก็ทำการมาแยกแยะแยกกล่องแยกกล่องใส่ของแล้วก็ตกแต่งเนาะก็เดี๋ยวเราจะ sugar block ที่ไม่ได้ใช้มาวางไว้นี่ก็เดี๋ยวมันสามารถย้อมสีได้นะเออเดี๋ยวเราเอามาย้อมสีแล้วกันและระหว่างนี้ทุกคนเราอยากลองอะไรนิดหนึ่งนะก็คือมันสามารถไอ้นั่นย้ายเมนอุ้ยอุ้ยย้าย mending ได้ แรงมากอุ้ยแบบนี้ก็เลิศเลยสิทุกคน ในที่สุดเราก็มีชุดเกราะที่มี mending ติดตัวแล้ว ก็ mending ถือว่าดีไหมทุกคนก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ คือมันสามารถใช้เลเวลมาซ่อมแซมได้เลยเวลาเราไปตีหรือว่าฟาร์มเวลอะไรนะ มันก็จะซ่อมเกราะให้อัตโนมัตินั่นเอง ก็เนี่ยถือข้อดีว่า mending ก็ผ่านไปแล้วทุกคนกับการพิชิตมังกรนะคะ ก็เป็นยังไงบ้าง อี พี นี้นะ ก็บอกเลยว่าในที่สุดซีรีส์นี้เราก็ทำการพิชิตบอสได้แล้วนะก่อนอื่นทุกคนเดี๋ยวเราขออัปเกรดปีกนิดหนึ่งนะ ก่อนจะไปนะ เราก็จะเอา Unbreaking สามนะเออมาอัปเกรดให้กับปีกเราก็จะแบบจะได้ใช้ปีกนานๆไม่รู้ว่ามันแบบจะซ่อมได้หรือไม่รู้มันต้องใช้ mending เนาะอ่ะนี่อะไรก็อัปเกรดกันไป ก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับ อี พี นี้กับการไปพิชิตมังกรนะคะชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับติดตามชมคลิปใหม่ๆของเราได้เสมอนะแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจทำคลิปใน อี พี หน้าของเราต่อไปเรื่อยๆนะทุกคนก็ไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนก็ก่อนจะไปก็ขอบินก่อนแล้วกันฟิวสนุกอะคือรถทุยสวยมากทุกคนวิวรอบๆท้องฟ้าเอ่ยอะไรเอ่ยไหนดูเมืองซิเมืองเราเป็นไงบ้างอุ้ยทุกคนว่าเปล่าอาณานิคมเราก็สวยอยู่นะอุ้ยเลิศอะก็ไปดูกันว่า อี พี หน้าเรานั้นจะพาคนไปทำอะไรกันนะ